รถบรรทุกตะขาบ ยกดัม อันนี้ยกดัม manual นะครับใช้มือยกดัม พื้นเรียบนะไม่มีคอกไม่มีอะไรมานะ เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ แท็กยางสภาพยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ขาดนะไม่ขาดนะครับ นะลองดับเครื่องดู ดับเครื่องหน่อย อันนี้เครื่องมิตซู มิตซูเจ็ดแรงนะ
เจ็ดแรง
มิตซูเจ็ดแรง
ปิดง่าย
กระบะกว้างคูณยาวเก้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ยาวทั้งคันก็ประมาณสองเมตรนะครับตัวนี้ นะสตาร์ท สตาร์ทติดง่าย ตัวนี้เอาดัมลงเลย นี่ยกดัม manual นะครับ อ่า อ่าล็อก นี่ตัวล็อกนะ เหยียบลง แล้วก็กดล็อก อ่าอายกดัมทีกดล็อก อ่าโอเคปิดเลยปิดเลย เอาดัมลง อ่าโอเค อ่าลองดู ถอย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  อ่าไปไป ระบบใช้งานได้หมดนะครับ เกียร์สองเลย เดี๋ยวมา เออนะระบบใช้งานได้นะครับท่านใดสนใจโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ถอยหลังไป มีเกียร์ถอยหลังนะครับ เออ อ๋อ ตัวนี้อะไร
อันนี้ตัวปั่นน้ำ
อ่าลองดูดิ
ไม่มีสายพาน
อ๋อตัวนี้เป็นเป็นอุปกรณ์เสริม
ตัวปั่น เสริมปั่นน้ำปั่นอะไร
ยกยก อ๋อโอเคมันเป็นตัวเสริมสายพานที่ไปปั่นปั๊มน้ำ
ปั่น ปั่นในพวก
ปั่นเครื่องเครื่องฉีดพ่นยา
พ่นยา
ฉีดน้ำอะไรพวกนี้ได้นะ มีอุปกรณ์เสริมให้อีกต่างหากนะ ก็โอเคนะ ใช้ได้เลย ก็ลองโทรไปสอบถามกันดูนะครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ดิ
เครื่องเราชัวร์
ตาติดง่ายไหม โอ้ตาติดง่ายวะ
ง่ายถ้าไม่มีเสียบสายคิดมันแค่ครั้งเดียว
อ๋อมีมูเล่ตัวนี้นะลูกวินประมาณห้าหกนิ้วได้มั้งห้านิ้วได้มั้ง
ไอ้ปัน
เป็นอุปกรณ์เสริมปั่นน้ำ
เครื่องฉีดยาปั๊มน้ำพวกอะไร
อ่ะยกดัมหน่อยปลดล็อกยกดัม ดูโครงคัดเซหน่อย ดูแท็กยางดูโครงคัดเซไม่ผุนะครับเนี่ย พื้นก็ยังสวยๆอยู่เลย นะ ตัวนี้เป็นระบบปั่นปั่นมูเล่ตัวนี้ นี่ นะ นี่ยกปุ๊บ มูเล่ทำงาน ปั่นปั๊มน้ำได้เลยเนี่ย ตอนนี้ระบบเดินเหรอ อืม มีเกียร์หนึ่งสองสาม มีเกียร์หนึ่งสอง
จาก จากระบบสโลว์เร็ว
แล้วถอยหลัง
ถอยหลังเร็ว
อ๋อหนึ่งกับสอง เครื่องยนต์เบนซินนะ ใช่ไหม พื้นไม่ผุนะครับ เป็นเข้าสนิมแต่ว่าไม่ผุนะโอเคนะครับ